ก่อนอื่นเราต้องรู้จักอาการชักก่อนนะคะ อาการชักเป็นอาการที่เกิดจากภาวะที่เซลล์ของสมองอะค่ะเกิดการเปลี่ยนแปลงของการทำงานอย่างฉับพลันค่ะทำให้มันเกิดการปลดปล่อยกระแสไฟฟ้าที่ผิดปกติมาจากสมองจุดใดจุดหนึ่งหรือทั้งหมดก็ได้ค่ะ โดยอาการชักไม่จำเป็นต้องเป็นโรคลมชักเสมอไปนะคะ ซึ่งอาการชักเกิดจากได้หลายสาเหตุค่ะ โดยอาการชักอะค่ะมันมีได้หลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นเหม่อ เกร็ง กระตุก หมดสติ หรืออาการแปลกๆ อย่างเช่นหัวเราะโดยไม่ทราบสาเหตุ กลัวโดยไม่ทราบสาเหตุอะค่ะ เกิดได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงวัยผู้ใหญ่ได้เลยค่ะ ซึ่งมันเกิดได้จากหลายสาเหตุเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นโรคทางพันธุกรรม การที่สมองได้รับความเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นขาดออกซิเจน มีเนื้องอกในสมอง หรือว่าเกิดจากการติดเชื้อของระบบประสาทส่วนกลางค่ะ แล้วก็หรือว่าเกิดจากระบบภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติไปค่ะ เมื่อเด็กมีอาการชักอะค่ะ การรับมือก็คือ พยายามจดจำหรือว่า เปิดผ้าทั้งหมดอะค่ะ เพื่อให้เห็นว่าส่วนใดของร่างกายที่มีอาการเกร็งหรือกระตุก แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็จับเวลามา แล้วบอกหมอว่าเขามีลักษณะอาการอย่างไรบ้างค่ะ ถ้าเกิดเขามีอาการชักก็จับไปนอนในที่ราบ แล้วก็ตะแคงหน้าไปข้างใดข้างหนึ่งเพื่อป้องกันการสำลักค่ะ จริงๆโรคลมชักมันขึ้นกับสาเหตุเช่นเดียวกันค่ะ บางสาเหตุก็ทำให้พัฒนาการของลูกช้าได้ แต่บางสาเหตุก็พัฒนาการปกติเหมือนเด็กทั่วไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องได้รับการตรวจวินิจฉัยอีกทีหนึ่ง มีอาการชักโดยไม่มีสาเหตุที่แน่นอนจำนวน 2 ครั้งห่างกัน 24 ชั่วโมง ก็ถือว่าวินิจฉัยว่าเป็นโรคลมชักนะคะ หรือว่ามีอาการชักเพียงแค่ครั้งเดียว แล้วก็พบคลื่นไฟฟ้าสมองผิดปกติค่ะ อันสุดท้ายก็คือ เป็นโรค กลุ่มอาการของโรคลมชักค่ะ ซึ่งจำเป็นต้องมาพบแพทย์เฉพาะทาง แล้วก็ได้รับการตรวจวินิจฉัยต่อไปเพื่อการรักษาที่ถูกต้องค่ะ